ตัวคันนี้เท่าไหร่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
คันที่3
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 46 ต้นทางสถานี Sungai Kolok และสถานีปาดังเบซาร์สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์
ตั๋วรถนอนปาปากานะครับขบวน 38 เข้ากรุงเทพก็ประมาณ 350 บาทนะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
นี่ของเมื่อกี้เปล่า
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
สารแจ้งเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ
ขอขอบคุณค่ะ
นายสถานีวิ่งเอาไปคืนที่บริษัทนะ